ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่จากทางช่องนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยครับ ครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเครื่องมือของ TANZU อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น blower เป่าลม เป็นมอเตอร์ brushless ยี่สิบเอ็ด โวลต์ครับ ตัวนี้จะเป็นทั้ง blower แล้วก็เป็นตัวเครื่องดูดฝุ่นเล็กๆน้อยๆในตัวนะครับ ตัวนี้สามารถสลับหัว ตัวนี้เป็นตัวดูดฝุ่นได้ครับ แต่ว่าแรงดูดก็จะไม่ค่อยแรงครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเอาไปดูดฝุ่นที่เป็นที่มีขนาดใหญ่หน่อย มันจะเข้าไปในตัวมอเตอร์นะครับ ตัวใบพัดด้านในอาจจะทำให้เสียหายได้ครับ ผมจึงไม่แนะนำนะครับให้ไปดูดฝุ่น แต่ว่าเอามาใช้สำหรับงานที่ใช้เป็นการเป่าลมนี่โอเคเลยครับ เช่นเป่าใบไม้นะครับ เป่าใบไม้เป่าฝุ่นในรถจะโอเคครับตัวนี้ แล้วก็ที่ผมใช้หลักๆนะครับ ผมซื้อมาเป่าขนสุนัขครับ เพราะว่ามันแรงแล้วก็แห้งขนสุนัขแห้งค่อนข้างไวนะครับตัวนี้สำหรับการใช้งานที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ แล้วก็มีเอาไปเป่าใบไม้เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเกิดใบไม้แห้งก็สามารถเป่าได้ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดใบไม้ชื้นหน่อยก็จะเป่าค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า blower ตัวนี้มันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ มาดูระดับด้านบนกันนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมด หก ระดับนะครับ สามารถเลือกระดับความแรงได้นะครับ มี หก ห้า นี่ครับ หนึ่งถึงหก นะครับ สามารถเลือกระดับได้นะครับ ว่าเราจะใช้ระดับความแรงเท่าไหร่ไปใช้กับงานที่เราจะใช้ให้เหมาะสมนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสวิตช์สำหรับล็อกการทำงานของ blower ตัวนี้ให้นะครับ ตัวงานวัสดุก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ฝุ่นเปื้อนฝุ่นนิดหน่อยครับ ผมเอาไปใช้มา เนื้องานก็ดูแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ตัวยางจับตรงนี้ก็ใช้งานดีครับ กันลื่น แล้วก็มาดูแท็บสถานะกันนะครับ ตัวนี้เป็นสถานะแบตเตอรี่นะครับ มีอยู่สามขีดนะครับ สามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าแบตเตอรี่จะหมดตอนไหนนะครับ ค่อนข้างตรงนะครับ ตัวนี้ผมลองใช้แล้วแบตเตอรี่เหลือหนึ่งขีดมันก็จะหมดจริงๆครับตัวนี้ นี่ครับ สามารถดูได้ตรงทางหน้าจอแสดงผลตรงนี้ได้เลยครับ เรื่องสถานะแบตเตอรี่ เราจะมาดู เดี๋ยวเราจะมาดูระดับแต่ละระดับกันนะครับ ว่าความแรงมันต่างกันขนาดไหนนะครับ แต่ละระดับ เดี๋ยวผมจะไล่ระดับให้ดูนะครับ ตั้งแต่ระดับหนึ่งนะครับ มาฟังเสียงกันครับ อันนี้ก็เป็นระดับหนึ่งนะครับ ระดับสองนะครับ ตัวนี้ ต่อไปก็เป็นระดับสามครับ ระดับสี่ครับตัวนี้ เอาใหม่ครับ ต่อไประดับห้านะครับ จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างแรงแล้วก็เสียงดังเท่ากับ blower ที่เป็นตัวไฟฟ้าปกติเลยนะครับ ความแรงของมัน จะเห็นได้ว่าความแรงของแต่ละระดับนะครับ ก็ค่อนข้างไล่ระดับความแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผ้าม่านที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับ ก็ห่างจาก blower ประมาณประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ก็สั่นไหวตามความแรงของแต่ละระดับนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเป็นเบอร์หนึ่งให้ดูนะครับ นี่เบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมลองปรับเป็นระดับเบอร์หกดูนะครับ ตรงนี้มันจะอยู่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ถ้าเกิดไปทางนั้นจะอยู่ประมาณสองเมตรครับ จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างแรงเลยนะครับ ตัวนี้มีปลอกยางตรงปลายมาให้นะครับ ก็หนาหนามากครับตัวนี้ ตัวที่ผมใช้แบตเตอรี่นะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่ ยี่สิบ เซลล์ของ TANZU เหมือนกันนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้นานขึ้นนะครับ แลกกับน้ำหนักที่มากสุดๆเลยครับ ถือทีนี่ปวดแขนเลยครับ ถ้าเกิดเอาไปไล่เป่าเศษใบไม้ แต่ถ้าเกิดเราจะไปเป่าฝุ่นในรถนี่ผมแนะนำแค่ สิบ เซลล์นี่ก็เหลือๆแล้วครับ แต่ว่าก็จะใช้ได้ไม่นานนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้งานได้ต่อเนื่องแล้วก็ยาว ผมลองใช้นานๆแล้วตัวมอเตอร์ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ blower ตัวนี้ใช้งานนานๆก็อาจจะมีอุ่นบ้างเล็กๆน้อยครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับร้อน เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันทดสอบนะครับ ว่าผมเอาไปทดสอบอย่างไรบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ ครับเราก็จะมาสรุปท้ายคลิปกันนะครับเจ้า blower ตัวนี้นะครับก็เป็น blower มอเตอร์ brushless นะครับขนาด ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับมีระดับให้เลือกใช้งานถึง หก ระดับนะครับในการเอาไปเลือกใช้งานนะครับแล้วก็สามารถล็อกความแรงได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูสถานะแบตเตอรี่ได้นะครับว่าแบตเหลือกี่ขีดนะครับ แต่ว่าต้องกดใช้งานก่อนนะครับมันถึงจะขึ้นระดับแบตเตอรี่ให้นะครับถ้าเกิดเอาไปใช้กับแบต ยี่สิบ เซลล์นะครับก็จะสามารถใช้งานได้แบบต่อเนื่องนะครับตัวใช้งานได้นานกี่นาทีนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านนะครับเอาไปใช้งานลักษณะไหนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้กับแบตตัวนี้นี่ก็จนเสร็จงานนะครับก็ไม่หมดงานงานหนึ่งเหมาะกับงานเอาไปล้างแอร์ก็ได้ครับเป่าใบไม้เป่าขนสุนัขครับล้างแอร์ก็จะเหมาะนะครับตัวนี้ไปเป่าตอนล้างแอร์เสร็จก็เป่าให้มันแห้งนะครับก็จะค่อนข้างสะดวกกว่าตัว blower ที่เป็นไฟฟ้านะครับที่เป็นสายไฟระโยงระยางนะครับแล้วก็เสี่ยงโดนไฟดูดไฟช็อตด้วยครับตอนนำไปใช้กับตอนล้างแอร์นะครับเพราะว่าตอนล้างแอร์ก็จะมีความชื้นมีน้ำทำให้เสี่ยงต่อการโดนไฟช็อตนะครับตัวนี้ก็จะตัดปัญหาเรื่องนั้นไปนะครับก็จะใช้งานได้ดีนะครับเหมาะมากครับกับการไปล้างแอร์แต่ว่าผมไม่ได้มาทดสอบล้างแอร์ให้ดูนะครับส่วนเรื่องราคาตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาทนะครับเป็นอ่าเป็นเครื่องเป่านะครับตัวของแถมที่แถมมาในชุดนะครับก็จะมีพวกอุปกรณ์ชุดที่เป็นถุงดูดฝุ่นให้ด้วยนะครับเอามาใส่ตรงนี้ถ้าเกิดเราจะต้องการเอาไปดูดฝุ่นนะครับเราก็แค่สลับหัวตัวนี้นะครับนี่ครับ ถ้าเกิดเราจะไปดูดฝุ่นเราก็แค่สลับหัวตัวนี้ออกเรามาใส่ทางนี้นะครับแล้วก็จะมีถุงที่เป็นถุงเก็บฝุ่นให้นะครับถ้าเกิดใครจำเป็นต้องใช้จริงๆนะครับผมก็แนะนำว่าควรเป็นฝุ่นที่เป็นละอองฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะครับเอาไปดูดก็สามารถดูดได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นฝุ่นที่มีขนาดใหญ่หรือเป็นชิ้นหรือเป็นลักษณะของแข็งนะครับก็จะทำให้ไอตัวใบพัดที่อยู่ด้านในนะครับแตกเสียหายได้นะครับก็แนะนำว่าเอาไปเป่าอย่างเดียวจะดีกว่านะครับถ้าเอาไปดูดก็ไปดูดฝุ่นที่เป็นเล็กๆน้อยๆฝุ่นที่จะตามเครื่องมือเครื่องใช้นะครับหรือฝุ่นที่อยู่ในซอกในคอนโซลรถนะครับก็ลองเอาไปใช้งานดูกันได้นะครับถ้าฝุ่นไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ blower ตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละครับเป็นคลิปรีวิวสั้นๆก็ฝากกดติดตามไว้อีกทีหนึ่งนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อไม่ให้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องผมนะครับฝากไว้ด้วยครับช่องป้ายยา Channel ครับครั้งหน้าจะมีรีวิวสินค้าอะไรมาให้รับชมอีกก็รอติดตามชมกันนะครับ